สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เขต 2 จังหวัดพิษณุโลกจัดประชุมคณะทำงานด้านสื่อสารการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจต่อระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในพื้นที่เขต 2 พิษณุโลกครั้งที่ 1/2566 ที่ห้องประชุมสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 2 พิษณุโลกเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งรูปแบบการประชุมเป็นแบบผสมคือแบบปกติและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีนายเสน่ห์มีพร้อมประธานคณะทำงานเป็นประธานการประชุมและนายแพทย์พรเทพโชติชัยสุวัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มจังหวัดสปสช.เขต 2 พิษณุโลกในฐานะที่ปรึกษาคณะทำงานกล่าวต้อนรับคณะทำงานซึ่งเป็นผู้แทนเครือข่ายองค์กรสื่อมวลชนท้องถิ่นผู้รับผิดชอบงานกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่หรือกปท.จากองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลเข้าร่วมประชุมจำนวน 15 คนนายแพทย์พรเทพโชคชัยสุวัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มจังหวัดสปสช.เขต 2 พิษณุโลกกล่าวว่าการพัฒนาสื่อเพื่อให้ประชาชนรับรู้และเข้าใจสิทธิประโยชน์ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง 30 บาทเป็นความท้าทายอย่างยิ่งเนื่องจากเนื้อหามีจำนวนมากและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการทำให้ประชาชนรับรู้เข้าใจและเข้าถึงบริการตามชุดสิทธิประโยชน์จำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละช่วงวัยคณะทำงานจึงมีส่วนสำคัญในการให้ข้อเสนอแนะเพื่อที่ทางสำนักงานจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาสื่อให้มีความเหมาะสมโดยเฉพาะประเด็นนโยบายใหม่ 30 บาทรักษาทุกที่ตามเหตุสมควรการรับบริการที่ร้านยาการเข้าถึงบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคกลุ่มวัยทำงานการเรียกเก็บค่าบริการโดยไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บและการสื่อสารผลงานเด่นของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่เขต 2 พิษณุโลกสำหรับมติที่ประชุมมีข้อเสนอดังนี้ 1. พัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจสิทธิบัตรทองได้อย่างเหมาะสมตามกลุ่มช่วงวัย 2. จัดตั้งทีมบรรณาธิการข่าวเพื่อพัฒนาเนื้อหาและรูปแบบการสื่อสาร 3. พัฒนาการสื่อสารผลงานเด่นของงานกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่โดยองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลมีส่วนร่วมไม่เพิ่มภาระคนทำงานและ 4. พัฒนาช่องทางการสื่อสารเพิ่มเติมเช่นหอกระจายข่าวหมู่บ้านอบรมพัฒนาสื่อบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับประชาชน
ครับก็สำหรับเรื่องคณะทำงานที่จะพัฒนาด้านสื่อสารประชาสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นแนวคิดว่าเราก็สปช.ทำอะไรเราก็อยากให้มีการมีส่วนร่วมของพื้นที่นะฮะเรามีเขตเราก็อยากได้มี การมีส่วนร่วมของนักประชาสัมพันธ์ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดทั้ง5จังหวัดของเขต2เข้ามามีส่วนในการร่วมคิดร่วมทำนะครับตามขอบเขตเท่าที่ทางสำนักงานจะให้ขอบเขตมาในแต่ละปีงบประมาณซึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือ อย่างน้อยขั้นต่ำก็เป็นการรับฟังความเห็น นะเกี่ยวกับสิ่งที่สปช.ได้สื่อสารออกไปว่า ในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะมี สามารถรับรู้ในสื่อที่เราทำออกไป ได้ดีแค่ไหนนะบางเรื่องเข้าใจบางเรื่องไม่เข้าใจอย่างไรแล้วก็ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมมาว่าสิ่งที่สื่อสารออกไปเช่นเรื่องของสิทธิประโยชน์เรื่องของการไปรับบริการต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการเหตุที่ไม่สะดวกจากการไปรับบริการเช่นการถูกเก็บเงินในที่ที่ไม่ถูกระเบียบเนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างไรนะรวมไปถึงเรื่องการสื่อสารบริการใหม่ๆนะอย่างเช่นเรื่องของ การ รักษาผู้ป่วยนอกที่ไหนก็ได้ด้วยเหตุสมควรนะการรักษามะเร็งที่ไหนก็ได้ในโรงพยาบาลที่พร้อมหรือว่าการเปลี่ยนสิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอ15วันเราก็ต้องการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรับทราบให้มากขึ้นนะเพราะว่าจากผลการสำรวจที่ผ่านมาเนี่ยในบางประเด็นก็ยังมี การรับรู้ในตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยอยู่ครับ